คนดังน่าติดตาม จ๋ายไททศมิตร ศิลปินเพื่อชีวิตยุคใหม่ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่บอกเลยว่าฮอตประหลอดแตกมากๆค่ะ กับจ๋ายไททศมิตร นักร้องนำวงดนตรีร็อกนะคะ เพื่อชีวิตที่เปิดตัวมาไม่นานเนี่ย แต่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และมีเอกลักษณ์ทางด้านดนตรีเป็นอย่างมากค่ะ เนื้อหาเพลงของเขานะคะ ถ่ายทอดจากความลึกซึ้งกินใจ นอกจากการร้องเพลงแล้วนะคะ จ๋ายเนี่ยก็ยังมีความสามารถทางด้านการแสดง ฝากไว้ให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกด้วยค่ะจ๋ายไททศมิตรนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะภาคศิลปะการแสดง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เขาเนี่ยเริ่มซึมซับการเป็นศิลปินผ่านช่วงเวลาการอาศัยอยู่กับคุณแม่ค่ะ ซึ่งคุณแม่ของเขานะคะเป็นนักร้อง จึงหล่อหลอมให้จ๋ายเนี่ยเริ่มมีความสนใจและหลงใหลในเสียงดนตรีค่ะเมื่อช่วงเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะ พี่จ๋ายของเราเนี่ยทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนจะมีโอกาสเข้ามาทำงานในเทศกาลดนตรี Big Mountain นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยกลับมาสนใจดนตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะอิทธิพลทางเสียงดนตรีเนี่ยส่งถึงคนฟัง เขาจึงเริ่มชักชวนเพื่อนๆ และก่อตั้งวงเพื่อชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ พวกเขานะคะบอกเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จากการปล่อยเพลงเพียงสองเพลงค่ะคือเพลงพัทยาเลเวอร์และตะลิโตนค่ะ ทำให้วงของเขานะคะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และได้เซ็นสัญญาในค่ายเพลงของ Gen Lab ค่ะ บอกได้ว่าไม่ว่าจะซิงเกิลไหนที่ปล่อยออกมานะคะ ฮิตติดชาร์ตติดกระแสได้ทุกเพลงเลยทีเดียวค่ะ โดยเนื้อหาของเพลงจะมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ การตีแผ่ชีวิตของคนในสังคมในหลายๆมุมมอง และหลายด้านที่แตกต่างกันออกไป ทำให้คนฟังเนี่ยเข้าถึงง่ายเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อชีวิตยุคใหม่กินใจวัยรุ่นยุคนี้เลยทีเดียวค่ะ นอกจากประสบความสำเร็จด้านดนตรีแล้วนะคะ จ๋ายก็ยังฝากผลงานการแสดงนะคะ ที่ร้อนแรงให้แฟนๆเนี่ยอินและฟินมากๆก็คือภาพยนตร์ โฟร์คิง อาชีวะยุค เก้าสิบ และละครเวทีชายกลาง The Musical ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู โฟร์คิง ที่พี่จ๋ายเล่นนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะ และยังไงก็ฝากผลงานของพี่จ๋ายไททศมิตรกันไว้ด้วย บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แอดมินเนี่ยแอบชอบมากๆเลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset